กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมทำให้สนุกสนาน มาโอเค พี วี พี แมตช์แรกของเราวันนี้ ตั้งแต่เล่นเกม Tarisland มาไม่เคย พี วี พี เลยครับผมงานนี้มา จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกัน เอ้ย ไฟเว้ย นักธนูสอง Priest หนึ่งไอสัตว์ตัวชนไม่มีเลยมึง เอาแล้วครับผมงานนี้ครับผมวิ่งไปแล้วครับผมนักวิ่งสี่คูณร้อยนะครับผมมาจากเกมอะไรเนี่ย Trail Runner หรือเปล่าเนี่ยมึง มาแล้วครับผมวิ่งไปจะไปสอยแล้วโอ้โหเหมือนมั่นใจมากครับผมงานนี้ อ่าฮิวไปก่อนเอ้าแล้วมึงไปโดนตีมาอย่างหมาเลยครับผมงานนี้ไอ้หนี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  งานนี้โดนตีไปแล้วตายไปแล้วหนึ่ง <laughs> อ้าวแล้วกูทำอะไรเนี่ย auto heal กูนึกว่าเป็น monster หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยใจเย็น โอ้โห Barbarian ตีนักธนูสอยอีกโอ้โหงานนี้ดับไปอีกหนึ่ง Barbarian Barbarian ตียับยับ Barbarian ตียับยับ Barbarian สายฟ้าด้วยนะนะฮะ damage นี่จี๊ดจ๊าดมากเลยอะ Barbarian นะครับผม นักธนูเราถือว่าโหดนะฮะ แต่ไม่น่าจะไหวนะครับสามรุมหนึ่งด้วย เอ้ย อย่าบอกนะว่าจะเก็บหมดอะ พูดเป็นเล่นนะ ตายเดี๋ยวเฮียจะเหลืออะไร <laughs> สำหรับ พี วี พี คู่ที่สองด้วยสำหรับ Tarisland นะครับผม มาครับ สำหรับกิจกรรม พี วี พี สามสาม นี่หมดช่วงบ่ายสองเนาะ นะเล่นปั๊มยศไปนะครับผม ใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองเล่นดูนะครับสำหรับกิจกรรม พี วี พี สามสาม ก็สนุกนะ แต่ผมว่าอาชีพที่ผมเล่น Priest เนี่ย ไม่เหมาะ แม่งไม่คือ เพราะกิจกรรมสามสามเป็นช่วงที่จบไว พี วี พี ไวฟาดฟันกันไว โอเคครับผมสำหรับแมตช์ที่สองด้วย โอเค Bard หนึ่งธนูหนึ่ง Priest หนึ่งไปดูครับผม จะเป็นอย่างไร พร้อม ลุยเว้ย ลุย ฆ่ามัน <laughs> เอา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 บาดบาดใจเย็น นักดนตรีที่มี damage เป็นเสียงเพลงแล้วนักธนูจะไหวไหมนักธนูวิ่งไปก่อนครับผม วิ่งตีขวาไปก่อนครับนักธนู นักธนูยังไงครับผมไอ้ฝั่งนู้นก็ออกมาชะเง้อหน้าเข้ามาหน่อย มันมายังวะ มายังวะ พี่มาแล้วไอ้หนูจัดพี่หน่อย ตอนนี้ครับผมเอาแล้วครับผมนักธนูก็โดดล่อครับผมเอาแล้วครับใครจะเป็นฝั่งเปิด Necro Necro หรือตัวอะไรมองไกลๆก่อนหิวไปก่อนจ้าหิวไปก่อนจ้าเอาแล้วครับผมเปิดแรกด้วยเปิดแรกหิวก่อน โอ้โหแล้วกู auto buff มาเลยครับผมบวกสิจ้า เนื่องจาก damage น้อยไปหรือเปล่าหรือยังไงเอานักธนูกูโดนสอยแล้วโดนลุมโดนลุมเฮ้ยเฮ้ยกำลังหิวอยู่เว้ยกำลังหิวอยู่ งานนี้นักธนูจะโดนเก็บก่อนไหม นักธนูเล่น Necro ครับผมตอนนี้แต่ไม่ไหวนะครับผม โดน mage Necro สอง mage หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหงานนี้ดับไปหนึ่งครับผมแล้วเหลือตัว support สองเลยชิบหายแล้วเรากลัวเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เอ้า วางเมาส์เลยครับงานนี้ <laughs> โอ้ยเหี้ย เอา <coughs> ยัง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 ไม่ตาย บาทยังไม่ตายจ้าบาทยังไม่ตายแต่แต่จะโจมตีไงอ่ะ เอาแล้วผมติดตันแล้วผมติดตันแล้วครับงานนี้ โดน damage ล่วงไปอีกหนึ่งเหลือนักดนตรีสุดท้ายนะครับผมบาท งานนี้บาทบอกยอมเถอะ อุ้ย ยังสู้บาทยังสู้ <laughs> แพ้อีกหนึ่งเกม สำหรับการ พี วี พี สามสาม นั้น อีกเกมหนึ่ง ถ้าเกิด พีทกูอ้าวเอามาแล้วครับผมไอ้เหี้ยหนักเลยแมตช์นี้หนักเลย sword หนึ่ง priest สอง priest นี่ support คู่นี่มึง sword จะเป็นอมตะใช่ไหม เดี๋ยวไปลองดูครับผมพี่น้องคู่นี้ sword หนึ่งลุย งานนี้พีทโอ้โหพีทสายอะไรวะเนี่ยไอสัตว์วิ่งไปล่อข้างหน้าแล้วตาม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  ตามใครเนี่ยกูจะตามใครเนี่ย เอาละครับผมงานนี้ยังไง sword ยังไงมาแล้วกูโดนหลอดเลย กูโดนล่อก่อนเลยงานนี้ล็อก พีทตายหนึ่ง งานนี้ระบบทีมเขาเป็นระบบอ่า Necro หนึ่ง Necro ในการทำ stun ด้วยแล้วก็ sword sword เขาด้วยนะฮะ sword mage หนึ่ง Necro หนึ่ง sword หนึ่งอืม จบ ยากมากพี่น้อง การ พี วี พี สามสามแต่ผมต้องไปปั้นตัว damage ใหม่แล้วล่ะไม่ไหวว่ะ สำหรับภารกิจต่อเนื่องที่ผมรออยู่ก็ ยังไม่ได้ทำ พี วี พี ก่อนช่วงนี้ <laughs> โอเคครับกับกิจกรรมวันพฤหัสนี้ก็เอ้าจะมาอีกคู่เหรอ จะได้คู่ไหมปะ อ่ะมาดูอีกคู่หนึ่งวิเคราะห์วิเคราะห์เจาะลึกการ พี วี พี ด้วย ตัวอะไรเหมาะกับสามสาม แต่ผมว่าพีทไม่เหมาะแล้วล่ะสำหรับสามสามนะ พีทน่าจะเหมาะกับสิบสิบมากกว่าผมว่านะ สามสามเนี่ยแม่งกากที่เป่งเลยว่ะ หรือว่าเรายังไม่มี skill stun วะ มันมี stun กับ damage เนาะ skill มึน skill อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย assassin สอง priest หนึ่ง work ปะ อืม โอเคครับ พี่น้องเดี๋ยวเรากลับไปรับชมกับกิจกรรม สิบสิบกันดีกว่า พีทมีบทบาทอะไรบ้าง <laughs> ตอนนี้กูยังไม่รู้เลย พีทมีกิจกรรม ก็ ช่วงกิจกรรม พี วี พี ส่วนใหญ่จะหมดบ่ายสองนะจ้ามาอีกทีหนึ่งก็ช่วงเย็นๆสำหรับคนที่ อยากจะลอง พี วี พี ดูแต่ผมคิดว่าพีทผมน่าไปช่วยเพื่อนๆดีกว่า ไม่เหมาะกับการ พี วี พี เลยว่ะไงก็รับกล่องของขวัญรางวัลก่อนอย่างน้อยเราก็ได้ พี วี พี นะครับ ก็ได้รับเหรียญรับโล่อ่ะ อืม โอเคหมดเวลากิจกรรมพอดีเลย ไว้ครั้งหน้าค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับ